เอา
เบิ่งในคลิปนี่เป็นหยัง จักเขายาอีหยัง แต่ว่าไปถามร้านเขาได้อยู่
ตอนนี้อยากปราบแต่เขานกนี่ละ อันนี้พันธุ์ดูดอกติ
เออ อันนี้พันธุ์
ดอกว่าซั่น บักแตงอีหยัง ดอกดกคักดกแน่ ลองผสมเกสรเบิ่งไปซั่น คันผสมเกสรมันสิเป็นทรงใด
บ่ได้ผสมดอก เบิ่งในคลิปเขาเจ้าอัน
เออ มันก็มีแมงภูแมงหยังอยู่ดอก บ่ต้องไปผสมมันยากดอก เผิ้งมื้อนี่ จักหน่อยซื้อชันโรงมาเลี้ยงเท่านั้นตั๊ว ผู้ใดหน่วยบักใหญ่แล้ว อายุ เอาไว้เฮ็ดแนวติ เอามันเอาได้อยู่บ่ โอ้ ใครอยู่คันเอาแนวใด บางพันธุ์มันเอาแนวบ่ได้เด้ มันกลายพันธุ์เนาะ นี่บักพริกบักพาย เอ้ย สะระแหน่กำลังงาม โอ้ย บักพริกน้อยแหม จะไปยายไสล่ะนี่ เฮ้ย แต่อ่อนซ้อนบักพริกพุ้นน่ะ เขียวเอเล่เอเล่อยู่ เฮ้ย บักแตงกับพ่อบักแตง ผักอันนี้ผักกระจ้อนนี่ก็พอแปะแล้วตัวนี้ เวียกหลายขนาดเล่นว่าออฟฟิศแถวนี้ กินนี่ยังเนี่ยนะ ลักบักแตงลูกสาวไปกินแล้ว ปลอดสารพิษขนาดเลย กัดเต็มปากเลย เอ้ย พุ่นน่ะ ปลูกใส่เข่งกับพ่อปลูกใส่เข่ง พริกกำลังงาม เมื่อก็กระสันเอามาส่งแล้ว เอาอาหารเป็ดมาส่ง คุกๆ ใส่ห้ำก็ได้เอาคาบอยู่ดอก เอาอาหารเป็ดไหมเพิ่น ไปเกี่ยวหญ้ามาแล้ว บัดนี้เล่น มื้อวานค่ายาก เบิ่งเนี่ยเปียง ตาทุ่ม เบิ่งเนี่ยเปียง ออมค่ายาก เกี่ยวข้าวออมบ่ได้ไปเบิ่งปลา เอาลงตรงออม เบิ่งเนี่ยเปียงนี่ ออมแล้วไม่เพิ่นให้เป็ดนี่ เป็นสมมาเลยประมัด เสียดายของ เอาใส่กระนี่มาตัวเหม็นกะย่านแล้วว่าเอาไปเพิ่นเกียเป็ดก็น่าเสียดายวะ เป็ดอันอีเลี้ยงเพิ่นน่ะบ่ โอ้ คือว่าเพิ่นขายไปเขาเจ้าว่ามันไข่เหรอเด้ เพิ่นว่าเพิ่นขายไปเขาเจ้าว่ามันไข่เหรอแม่ พุ่นน่ะ จากบักหอยเชอลงเชอรี่ เอาไปเลย เอาไปเลย เอาโลด ผู้ใดเอาก็ได้ เอามาให้แล้ว อยากได้เอาไปเลย แต่ว่าเหม็นจักหน่อย ตั้งแต่หมู่บ้านเอาไปฮอดแมงขาวเต็มรอบอยู่ <laughs> เสียดาย